ตำรวจไซเบอร์รวบเครือข่ายอ้างเป็นตำรวจเมืองบุรีรัมย์หลอกเหยื่อโอนเงินสูญเกือบ สอง ล้านบาท ครูฝึกสาธิตถังดับเพลิงมรณะบวชหน้าไฟให้น้องเบนซ์ ครอบครัวไรเดอร์ชายร้องขอความช่วยเหลือเพจสายไหมต้องรอด ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด รวบแล้วเครือข่ายอ้างเป็นตำรวจเมืองบุรีรัมย์หลอกโอนเงินตรวจสอบเหยื่อสูญเกือบ สอง ล้านบาท ตำรวจไซเบอร์จับกุมนางสาวปรารถนาอายุ สี่สิบสี่ ปี ผู้ต้องหาที่โทรมาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร แจ้งว่ามีการเอาข้อมูลผู้เสียหายไปเปิดใช้บัตรเครดิตและค้างค่าชำระ ให้ผู้เสียหายแจ้งความออนไลน์โดยโอนสายไปยังคนร้ายที่อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากนั้นให้ผู้เสียหายแอดไลน์ชื่อสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ซึ่งคนร้ายหว่านล้อมข่มขู่ผู้เสียหายให้เกิดความกลัว ว่าจะต้องถูกดำเนินคดี ผู้เสียหายต้องโอนเงินเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เมื่อหลงเชื่อ โอนเงินเข้าบัญชีของกลุ่มคนร้ายหลายครั้ง เมื่อพบความผิดปกติเชื่อว่าถูกกลุ่มมิจฉาชีพหลอกลวง จึงแจ้งความดำเนินคดี เบื้องต้นตรวจสอบข้อมูลในระบบแจ้งความออนไลน์เรื่องขบวนการคอลเซ็นเตอร์ แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์พบความเชื่อมโยง สิบเอ็ด เคส ไอ ดี เสียหายรวมกว่า หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท เบื้องต้นผู้เสียหายให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ตำรวจส่งตัวไปดำเนินคดีต่อไป ครูฝึกสาธิตถังดับเพลิงมรณะบวชหน้าไฟให้น้องเบนซ์ยันทำประโยชน์เพื่อสังคมต่อไป นายสมเจนชูทองหัวหน้าสถานีดับเพลิงและกู้ภัยสามเสนนำเจ้าหน้าที่ดับเพลิงชุดครูฝึกสาธิตรวมสี่นายเข้าอุปสมบทหน้าไฟให้กับน้องเบนซ์ที่วัดแคนางเลิ้ง โดยมีท่านเจ้าคุณพิพัฒน์วราภรณ์เจ้าอาวาสวัดสุนทรธรรมทาน เป็นผู้อุปสมบทให้กับเจ้าหน้าที่ทั้งสี่นาย รวมถึงน้องชายของน้องเบนซ์ร่วมอุปสมบทสามเณรอีกสองรวมเป็นหก โดยเจ้าหน้าที่ทั้งสี่นายยังมีสีหน้าเคร่งเครียดและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายสมเจนกล่าวว่าการอุปสมบทหน้าไฟครั้งนี้เป็นความประสงค์ของเจ้าหน้าที่คณะครูฝึกที่ร่วมกิจกรรมวันเกิดเหตุ ตนจึงติดต่อทำเรื่องบวชให้ ซึ่งปัจจุบันนี้อะไรที่ทำแล้วเกิดประโยชน์และเป็นสิ่งที่ดี จะทำให้เต็มที่เพื่อให้ชุดครูฝึกสบายใจ ผู้เป็นแม่ร้องเพจสายไหมต้องรอด ลูกชายถูกยิงเสียชีวิต ตำรวจจับตัวผิดให้จ่าย หกหมื่น บาทชดเชยแพะ ขณะคนร้ายตัวจริงยังลอยนวล แม่และน้องชายของไรเดอร์ชายร้องขอความช่วยเหลือเพจสายไหมต้องรอด หลังลูกชายถูกยิงเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา บริเวณริมถนนฝั่งคู่ขวา ซอยเรียบวารี สี่สิบห้า วันเกิดเหตุได้ไปนั่งเล่นกับคู่อริของคนร้ายเมื่อคู่กรณีเห็น จึงขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมาก่อนที่จะใช้อาวุธปืนยิง แต่กระสุนกลับไปโดนพี่ชายอายุ สิบแปด ปี ซึ่งเป็นคนขับเสียชีวิตคาที่ หลังจากนั้นไปแจ้งความที่สน.หนองจอก ตำรวจให้ไปชี้ตัวบอกรูปพรรณจนสามารถจับคนร้ายได้แต่ผิดตัว ตำรวจจึงปล่อยตัวไป และวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาตำรวจแจ้งว่าคู่กรณีที่เป็นแพ้อยากเจอ จึงเข้าไปเจรจากันในห้องสอบสวน ญาติของผู้ต้องหาที่เป็นแพะต้องการให้ชดใช้ค่าเสียหาย หกหมื่น บาท ซึ่งรับปากว่าจะให้เดือนละ ห้าพัน บาท โดยเริ่มจ่ายงวดแรกวันที่ สิบห้า สิงหาคม ขณะที่คนร้ายตัวจริงสองคนยังคงลอยนวลอยู่ในพื้นที่ ทุกวันนี้ไม่กล้าอยู่บ้านใช้ชีวิตแบบหวาดระแวง เพราะกลัวจะมาทำร้ายซ้ำอีก ขณะที่นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดกล่าวว่า ญาติของฝั่งแพ้ควรไปเรียกร้องค่าชดเชยที่กระทรวงยุติธรรม เข้าใจว่าฝั่งคุณสูญเสียตกเป็นแพะ แต่อีกฝั่งเขาก็สูญเสียมากกว่าเช่นกัน ทั้งหมดนี้ก็คือทุกข่าวทุกความรู้สึกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ